เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปด้วย มันเข้ามาตามคำขอแล้วทุกคน ดูครับ ดูบริเวณมือของมันนะครับ มีไฟเปล่งประกายอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เอ้ย มาดิ ตามมาดิวะ สวัสดีครับ ผมเลเดินเข้าป่านะครับ ก็ทุกคนวันนี้หน้าโทรมหน่อยนะ อ่า ก่อนเดินทางผมมาถึงนี่นะครับ โดนฝนนะครับทุกคนนี่ ผมเปียกหมดเลย นี่ครับ ก่อนที่จะมาณสถานที่แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมพาทุกๆคนนะครับ เดินทางไปหาทองดีนะครับนะ คนที่เสือเนี่ยมาหาเป็นประจำนะครับ ซึ่งผมจะไปถามเขาสักหน่อยนะครับ ว่าตั้งแต่ได้เบี้ยแก้ติดตัวไปเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มันกล้าเข้าใกล้ไหมอะไรไหม หรือว่ามันเข้าใกล้แล้วมันทำร้ายเราได้ไหมนะครับ เราก็อยากจะรู้นะครับ ไปถามทองดีเขาหน่อยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่กระต๊อบหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เดินทางมาคนเดียว ผมเดินทางมากับ อ่า เจ้าเปียกนะครับนะ ลูกชายนะครับผม โอเคครับทุกๆคนครับ เดี๋ยวระหว่างทางนะครับ เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก ไม่ถึงไม่ไกลมากครับทุกคนก็ถึงกระต๊อบละ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปกันครับผมลุยครับผม ว้าวทุกคน เป็นไงเปียก
แต่เป็นไงไม่รู้อะป๊าป๊า
อืม
ไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมาเลย เดี๋ยวป๊าจะพามาหาคนดีๆ เขาเป็นคนดีใช่ใช่เขาอยู่บ้านคนเดียวเลย อ๋อ ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ
แล้วไอ้ไอ้ลูกเล็กที่ไปให้ป๊าเก็บให้เก็บไว้เองยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
โอเคน่ะอันนี้อันใหญ่ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับทุกคน
เปียกออนใหญ่มา
โอ้เปียกชอบไหม
ชอบครับ
พกติดตัวตลอดเลยนะทุกคน
ครับ
เปียกบอกป๊าว่าอะไรนะเปียกอยากได้เอาไปฝากคนในหมู่บ้านเหรอ
ใช่
อืมเดี๋ยวป๊าแบ่งไปให้โอเคนะ อ่าอ่าอ่า
ว่าคนในหมู่บ้านในหมู่บ้านอะเขามีอันตรายเยอะมากเลยป๊าป๊า
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกอยู่นี่ก่อน ยืนก่อนเดี๋ยวลองเรียกก่อน เปียกลองทักทายสิว่ามีใครอยู่ไหม
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม
สวัสดีครับผม มีใครอยู่ในนี้ไหมครับ สวัสดีครับ ดูครับบ้านของทองดีนะครับพี่ทองดี ตั้งอยู่หลังเดียว ในใจกลางป่าเลยนะครับ
บ้านเราไม่ได้จัง
ซึ่ง เขานะครับ ปลูก มะขามด้วยนะครับรอบทิศเลยนะครับนะ อะไรวะ งูปะ
ไหนคะ
เปียกระวังนะ ต้องระวังพวกงูพวกอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าฝนตกมาไง ไหนลองเรียกซิว่ามีใครอยู่ไหม
สวัสดีครับ
โอ้กิ้งก่านี่นึกว่างู หวัดดีครับ มีใครอยู่ในนี้ไหมครับผม
ทำไมมันเงียบจังอะป๊าป๊า
เงียบอะ เงียบเงียบอย่างเงี้ยอันตรายเปียกอย่าประมาทเข้าใจไหม
ฮะ
ชอบเก็บไว้ให้ดีติดตัวอย่าให้ห่างนะ
ฮะ
ของดี ไม่ใช่ว่ามันหายากแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่มีให้เห็นแล้ว ปาก็เก็บไว้เดี๋ยวว่ายังไงใครอยากได้ปาก็จะแบ่งให้ อืมไป มีใคร
มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ในนี้ไหมครับผม ทองดีอยู่ไหมครับ มาเยี่ยมหาครับ ทองดีเนี่ยผมบอกตรงผมยังไม่เคยเห็นเขาเลย ตั้งแต่ผมมาที่นี่เปียกเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ อุ้ย หรือว่าเราไม่มีบุญที่จะได้เห็นเขานะ ฮะ ไปเลยเปียก
สวัสดีครับ
มีใครอยู่ในนี้ไหมครับผม ไม่เงียบเลย
ขออนุญาตเข้ามาหน่อยนะครับ
เงียบเลยว่ะเปียก เงียบเลยอ่ะเปียก เอาไงอ่ะ
ถ้ามีคนอยู่เขาก็ต้องออกมาแล้วนะป๊าป๊า
ผมขออนุญาตขึ้นไปดูในบนบ้านหน่อยนะครับ หรือว่าเขาจะพลางตัวหรือเปล่าเปียก
ไม่รู้อ่ะป๊าป๊า
เหรอ โหด้านบนมีองค์พระยังอยู่นะครับ ก็เบี้ยแก้รอบทิศ สงสัยพี่ทองดีเขาจะเจ็บไปแล้วหรือเปล่า มีเปรย์ด้วยเนี่ย เปียกแล้วก็มีผ้าถุงด้วยเปียก
ใช่ครับ
ผ้าผ้าถุงเขานี่ เสื้อผงเสื้อผ้า
เขามีลูกศิษย์ไหมป๊าป๊า
เขาก็มีลูกศิษย์นะคือ พี่เสือแหละพี่เสือเปียกน่าจะไม่รู้จักหรอกเปียกน่าจะรู้แต่ว่าเปียกน่าจะไม่สนิท
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตขึ้นบ้านหน่อยนะครับ ผ้าถุงนะครับผ้าถุงของ อ่าพี่ทองดียังอยู่นะครับ โอ้ เดี๋ยววัวกระทิงนี่ตอนแรกผมวางไว้ข้างล่างนะแต่มันขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ยังไงครับเนี่ย เบียกระวัง ปารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเบียกนั่งนั่งนั่งเข้ามาเข้ามา
ใช่ครับป๊าป๊า
เข้ามาข้างใน ปารู้สึกไม่ดีเลย
เรียกระแวงไปหมดเลยป๊าป๊า
ใช่เหรอ ปาว่า
เรียกรู้สึกขนลุกอะป๊าป๊า
ขนลุกเลยเหรอ
ใช่ เหมือนมีอะไรอยู่รอบๆตัวเรา
อุ้ย หัวจะแตกเอา วางกระเป๋าไว้นี่ก่อน เราดับไฟดีกว่า เดี๋ยวไฟจะหมดเอา เขาไม่อยู่ เรา นั่งรอเขาเนี่ยแหละเนาะ โอ้เงียบเลยอะเปียก เงียบแบบนี้ปลาก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึง
ป๊าป๊า
อะไร
เดี๋ยวก็กลัวเหมือนกัน
ใช่เหรอนั่งนั่งนั่งเฉยๆ อยู่เงียบๆเดี๋ยวเราอันตราย ทองดีไม่อยู่ทุกคน เหมือน ผมคิดว่ามีอะไรไม่ดีเข้ามาก่อกวนผมแล้วแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม กำลังระมัดระวังตัวอยู่นะครับ น้อง เจ้าเปียกลูก หยิบมีดให้ป้าหน่อยมีดปลายแหลมอะ ด้านในเลย แล้วก็เบี้ยแก้ติดตัวอย่าให้ห่างนะ
ฮะ
เข้าใจไหม
ฮะ
อ่า เดี๋ยวทุกคน เปียกอยู่ในบ้านนี่แหละเดี๋ยวป้าออกไปดูนะ ป้ารู้สึก
งั้นเลยเหรอป๊าป๊า
เดี๋ยวป้าออกไปดู ป้ารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรไม่ดีสังหรณ์ใจป้าป้ามากเลย เดี๋ยวปิดติดกระเป๋าให้ป้าด้วยนะเปิดเสร็จอ่ะ โอเค
ป๊าป๊าระวังด้วยนะ
ครับผมเดี๋ยวป้าระวังนะ โอ้ย เปียก เงียบๆนะ ป้าว่าแล้วมีอะไรไม่ดี
ใครหรอป๊าป๊า
ไม่รู้อ่ะป้าเห็นดวงไฟอยู่ตรงนั้นอ่ะ ป้าว่าน่าจะเป็นไอ้มือไฟเนี่ยแหละ
เปียกเห็นมัน
เพราะว่าเมื่อเช้าตอนที่ป้ามาทำบ้านให้ ลุงหมีอ่ะ บ้าน มีผู้หญิงแก่คนหนึ่งอ่ะหน้าโดนไฟไหม้อ่ะ
ใช่หรอ
อืมมาแอบดูป้าอยู่ ป้าว่าน่าจะเป็นไอ้หมอเนี่ยแหละทำร้าย
ไว้นั่นไงป๊าป๊า
ฮะ
นั่นไง
เออเนี่ยป้าเห็นอยู่เดี๋ยวป้าซูมไปก่อนนะ รอป้าอยู่นี่แหละห้ามออกไปไหนนะห้ามดื้อนะ ทุกคนเห็นไหมครับ ตรงมือของเขานะครับมีไฟนะครับผมเห็นไหมเห็นไหม เราซูมนี่เราจะเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับ แต่ทำไมใบหน้าของเขาถึงได้แดงกล่ำขนาดนั้นล่ะเปียก
อ๋อ
เปียกลองแอบดูตรงไอเนี้ย รูของไอเนี้ยรูของไม้อะเปียก ถึงว่าพี่ทองดีเขาไม่อยู่ ทุกคนเห็นไหมมือของเขาเป็นไฟนะครับ
เหมือนมันหามองเลยก็ไม่รู้อะป๊าป๊า
เปียกต้องระวังเปียก อยู่ข้างในเงียบๆไว้ หายไปแล้ว หายไปแล้วอ่ะเปียกลูก หายไปแล้ว ไอ้นั่นไง แต่ว่าผมของเขาเป็นสีขาวเปียก ใบหน้าแดงกล่ำเลย แล้วก็บริเวณมือนะครับ เหมือนมีไฟอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ไฟกลมๆทุกคนเห็นไหม ผมไม่รู้ว่ามันทน ของพวกนี้ได้ยังไงนะครับ ว้าว ระวังนะ ไอ้นี่มันตัวอันตรายเปียก
ครับ
เข้าไปในบ้านดีกว่า เฮีย สยองว่ะเปียก ปิดไฟก่อน
น่ากลัวป๊าป๊า
น่ากลัวจริง เปียกเบาๆนะ อุ้ย อะไร เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเปียก เปียกมันเข้ามาเปียก เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเว้ย
ป๊าป๊า
ไปพ้น มึงไปให้พ้นเลยนะ มึงจะเก่งมาจากไหนกูไม่รู้ เปียกระวังเปียกระวัง มันมาแล้วไป มึงเข้ามาดิ มาแลกกับกูสักที มึงแน่จริงมาแลกกับกูสักที โอ้ทุกคนดูดิ หายไปไหนแล้วทุกคน เปียกระวัง ขาสั่นหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวทุกคนมันหายวับไปแล้วนะครับตอนนี้ ผมไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้ผมเห็นมันเดินมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นะตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับผม
ป๊าป๊าระวังนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวป๋าระวัง เดี๋ยวป๋าเฝ้าบ้านให้ไม่ต้องกลัว มันไวมากทุกคนไอเนี้ย แวบไปแวบมาโคตรไวเลยนะครับผม
มันหายไปไหนแล้วป๊าป๊า
มันหายไวมากมันหายไวมาก หรือว่ามันจะอยู่ใต้ถุนวะ ก็ไม่มีนะ แต่เดี๋ยวหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงเดินทุกคน ได้ยินเสียงเดิน เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปด้วย ระวังแบ็คระวัง เอาไปแดกไป มึงโดนผงอาคมไปเป็นไงล่ะมึง มึงจะทำร้ายใครก็ได้นะเว้ย แต่ไม่ใช่กู กูให้มึงไปจากบ้านหลังนี้ด้วยนะมึงอะ ไล่ทำร้ายคนอื่นไปทั่ว ไปซะ เบียร์แกงอยู่กับเปียงไหม
อยู่ครับ
เก็บไว้ให้ดีนะ
ครับ
อย่าให้หายเก็บไว้ให้ดี อย่าทิ้งห่างเด็ดขาด นู้นมันกำลังไล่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  อาคมอะไรของมันผมไม่รู้ทุกคนดู บริเวณมือของมันนะครับ เห็นไหมมีไฟตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็งงนะมันไปเอาไฟพวกนี้ จากตัวมันมาได้ยังไงนะครับ ทุกคนดู เบ่งประกายตรงมือของมันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้ย นี่สยดสยองเลยว่ะ เบียกออกมา ออกมา เดินออกไปก่อนเอากระเป๋าป้ามาด้วยปิดซิปยัง
เดี๋ยวนะคะ
เดินไปทางนี้ เดินออกไปก่อนเลย เดี๋ยวป้าคุมหลังให้ อันตรายอ่ะเปียกเอ้ย ไปไปไปเดินออกไปเดินออกไปเดี๋ยวป้ารอ เฮ้ยไปให้พ้นนะเว้ย ทางใครทางมัน อย่ามาเบียดเบียนกันดิ มึงต้องการอะไรวะ บอกได้นะเว้ย มึงเดือดร้อนอะไรมึงต้องการอะไรมึงบอกกูได้ ไม่ใช่ไปทำร้ายคนอื่นเขามั่ว มึงแน่จริงมึงเข้ามา ถ้ามึงคิดว่ากูไม่สู้มึงมึงเข้ามา กูต้องการให้มึงเข้ามา ไวมากไอ้นี่มันไวมากทุกคนครับ เผลอไม่ได้เลยนะ ดูครับมันไล่ไล่เรียกไล่เรืองคาถาอาคมมันอีกแล้วนะ เฮ้ย อย่าเข้าใกล้นะเว้ย ทุกคนครับ ผมยิ่งขู่มันยิ่งเข้าใกล้เลยนะครับผม ดูครับ มันเริ่มเข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมไม่ยอมนะครับถ้ามันเข้ามาผมก็พร้อมที่จะสวนเหมือนกันนะครับ เข้ามา รออยู่ ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่จริงมึงเข้ามา เฮ้ย เข้ามา กลัวอะไรวะ กูคนธรรมดามึงมือไฟอ่ะ เฮ้ยมึงมึงมีอะไรต้องกลัวกูวะ เข้ามาดิ โหที่อย่างนี้ไม่กล้าว่ะ ที่อย่างนี้ไม่กล้าว่ะเฮ้ย มึงเป็นคนยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมึงมุดหัวออกมาดิ รออยู่ เข้ามาซิ มึงแน่จริงหรือเปล่า มันเข้ามาแล้วเว้ยทุกคน มันเข้ามาแล้วเว้ย มันเข้ามาตามคำขอแล้วทุกคน ดูครับ ดูบริเวณมือของมันนะครับ มีไฟเปล่งประกายอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เอ้ย มาดิ ตามมาดิวะ เปียกหลบไป เฮ้ยตามมาดิวะ แน่จริงหรือเปล่า ตามมาดิ อ้าวไม่กล้าตามนี่หว่า เฮ้ยตามมาดิวะ
อุ๊ยป๊าป๊า
มันจะเผาบ้านวะ เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่ ทุกคนดู มันจะเผาบ้านหรือเปล่าวะน่ะ เฮ้ยมึงอย่าเผานะเว้ย มึงมองข้างบนนะกูติดอะไรอยู่ มันกลัวเว้ยทุกคนมันกลัวเบี้ยแก้เว้ย มันกลัวเบี้ยแก้ครับทุกคน ดูดิ เป็นไงล่ะมึง กูบอกมึงแล้ว เนี่ยเบี้ยแก้อาจารย์กูจำไว้ โคตรสยองเลยว่ะเปียกเปียกกลัวไหม
กลัวครับ
โอ้ยป้าไม่รู้ว่าจะมีอะไรแบบนี้ไง ไม่งั้นป้าไม่พาเปียกมาหรอก นะป้าป้าขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ
ป้าคิดว่าจะพามาหาคนดีไง ป้าไม่รู้ว่าไอ้นี่มันจะอยู่ด้วยอะ แล้วทุกคนผมจะรีบพาเจ้าเปียกออกจากที่นี่กันก่อนนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า อยู่ต่ออีกหน่อยเนี่ย เผลอหลับไปเนี่ยร่างเราโดนเผาแน่ๆเลยนะครับ โชคดีที่ว่าผมได้ติดเบี้ยแก้นะครับล้อมรอบบ้านของพี่ทองดีไว้แล้วนะครับเลยทำให้ บ้านนะครับมันไม่กล้าเข้าใกล้นะครับไม่โดนไหม้ด้วย ไม่อย่างนั้นผมบอกได้เลยครับว่าไม่เหลือซอสนะบอกได้เลย เอาล่ะเปียกไปกันลูกรีบไปดีกว่า